คำพูดแคะแขวะ วาจาเชือดเฉือน สะใจหรือทำร้ายตัวเอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Case File บันทึกแก้กรรม รายการที่จะพาคุณไปสำรวจปมปัญหาในใจ และคลี่คลายมันด้วยมุมมองทางจิตวิทยาและหลักธรรม วันนี้เราอยู่กับคุณหมอเปรมจิตฤดีฤทัยสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณกรณ์สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
คุณหมอครับคำถามที่ผมเปิดไปตอนต้นเนี่ยน่าจะจี้ใจดำใครหลายคนเลยนะครับ เรื่องของคำพูดแขวะ หรือวาจาเชือดเฉือน ที่เราอาจจะเคยเป็นทั้งคนพูดและคนฟัง แต่ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คือ เราจะคุยกันในมุมของคนพูดครับ ว่าการกระทำแบบนั้นมันสร้างความทุกข์ให้ตัวเราเองและคนอื่นยังไง ซึ่งเรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจส่งเข้ามาสองเคสครับ เคสแรกมาจากคุณน้ำนามสกุลนะครับ เป็นนักศึกษาครับ เธอเล่าว่าเธอเป็นคนเรียนเก่ง หัวไว และมักจะใช้คำพูดคมๆแซวหรือแขวะเพื่อนในกลุ่มอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาเพื่อนทำอะไรเปิ่นๆ หรือได้คะแนนน้อยกว่า เธอบอกว่าตอนที่พูดออกไปเพื่อนๆ ก็จะหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ลึกๆแล้ว หลังจากพูดจบทุกครั้ง เธอจะรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกผิดนิดๆ และสังเกตว่าเพื่อนบางคนเริ่มตีตัวออกห่าง เธอทุกข์ใจที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงหยุดทำแบบนี้ไม่ได้ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนเสียความรู้สึก ส่วนเคสที่สองมาจากคุณสมชายนามสมกุลนะครับ เป็นพนักงานระดับซีเนียร์ครับ เขาเล่าว่าเขาไม่ชอบการเผชิญหน้าตรงๆ เวลาที่ไม่พอใจการทำงานของลูกน้องในทีม เขามักจะใช้วิธีพูดประชดประชัน เช่น โปรเจกต์นี้ถ้าจะเสร็จชาติหน้าก็คงต้องตามนั้น หรือชมแบบไม่จริงใจว่าทำได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ผลคือบรรยากาศในทีมมาคุมาก ลูกน้องหมดกำลังใจ และตัวเขาเองก็เครียดที่งานไม่เดินหน้า แถมยังรู้สึกโดดเดี่ยวในที่ทำงาน ไม่มีใครกล้าเข้ามาคุยตรงๆเลยครับ ฟังดูแล้วทั้งสองท่านกำลังสร้างทุกข์ให้คนอื่น แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็กำลังทุกข์ทรมานกับผลของการกระทำของตัวเองเหมือนกันนะครับคุณหมอ ในทางจิตวิทยาและพระพุทธศาสนา เราจะมองเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ
เป็นเคสที่สะท้อนปัญหาของคนในยุคนี้ได้ดีมากเลยค่ะคุณกรณ์ทั้งคุณน้ำและคุณสมชาย ต่างกำลังเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะรู้แต่หยุดไม่ได้ ถ้าเรามองเคสของคุณน้ำนักศึกษาที่ชอบพูดแขวะเพื่อนนะคะ ในทางจิตวิทยานี่อาจเป็นภาพสะท้อนของกลไกการป้องกันตัวเองหรือ Defense Mechanism รูปแบบหนึ่งค่ะ คนที่ลึกๆแล้วรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง หรืออาจจะกลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ มักจะสร้างเกราะป้องกันขึ้นมา การใช้คำพูดที่เหนือกว่า กดคนอื่นให้ดูด้อยกว่า เป็นวิธีที่ทำให้ตนเองรู้สึกเหนือกว่า และปลอดภัยชั่วขณะ มันเป็นการกลบความรู้สึกอ่อนแอข้างใน แต่เป็นความรู้สึกดีที่ฉาบฉวยมาก เมื่อสถานการณ์นั้นจบลง ความรู้สึกว่างเปล่า และความรู้สึกผิดก็จะเข้ามาแทนที่ ถ้าเชื่อมโยงกับหลักธรรมะ นี่คือวงจรของผัสสะที่สร้างทุกข์โดยตรงเลยค่ะ ไม่ใช่ผัสสะจากภายนอก แต่เป็นผัสสะภายใน เมื่อความรู้สึกไม่มั่นคงเกิดขึ้นในใจนี่คือทุกขเวทนา แทนที่จะรู้ทันและจัดการกับความรู้สึกนั้น กลับเกิดปฏิกิริยาอัตโนมัติ คือ การสร้างวจีกรรมที่เป็นอกุศลออกไป เพื่อกลบเกลื่อน ผลก็คือสร้างความขุ่นมัวให้ทั้งใจเขาและใจเรา
เหมือนยิ่งพยายามปกป้องตัวเองก็ยิ่งสร้างบาดแผลให้ตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วกรณีของคุณสมชายล่ะครับ การใช้คำพูดประชดประชันกับลูกน้องเนี่ยมาจากอะไรครับ
กรณีคุณสมชายเป็นลักษณะของพฤติกรรมก้าวร้าวแบบซ่อนเร้นค่ะ ซึ่งมักมีรากมาจากความกลัว กลัวการเผชิญหน้า กลัวการปฏิเสธ กลัวการทะเลาะเบาะแว้ง เขาอาจมีความคิดบิดเบือนหรือ cognitive distortions ที่ว่า ถ้าพูดตรงๆ ลูกน้องต้องไม่พอใจแน่ ๆ หรือการติเพื่อก่อจะทำให้บรรยากาศแย่ เขาจึงเลือกแสดงความไม่พอใจออกมาทางอ้อม ผ่านคำประชดประชัน ซึ่งน่าเสียดายว่ามันสร้างผลเสียที่รุนแรงกว่าการพูดตรงๆซะอีก เพราะมันทำลายความไว้วางใจ และสร้างความคลางแคลงใจในทีม ในทางธรรม การกระทำของคุณสมชายขัดกับหลัก สัมมาวาจาหรือการเจรจาชอบ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรรคมีองค์แปดอย่างชัดเจน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราละเว้นจากวจีทุจริตสี่อย่างคือ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ การพูดประชดประชันนั้นเข้าข่ายการพูดส่อเสียด และทำร้ายจิตใจผู้อื่นอย่างยิ่ง มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่กล่าวไว้น่าคิดมากว่า วาจาที่เปล่งออกไปดีแล้ว ย่อมไม่ทำให้ตนเดือดร้อนในภายหลัง แต่สิ่งที่คุณสมชัยทำกำลังทำให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างเดือดร้อนอยู่ทุกวัน
ชัดเจนมากเลยครับคุณหมอ พอเข้าใจที่มาของปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากความไม่มั่นคงและความกลัวที่อยู่ข้างใน และเราจะออกจากวงจรแห่งทุกข์นี้ได้ยังไงครับ มีวิธีไหนที่จะช่วยให้ทั้งคุณน้ำและคุณสมชาย แก้กรรมในปัจจุบันของตัวเองได้บ้างครับ
ทางออกที่สำคัญที่สุด เริ่มต้นที่คำว่า สติค่ะ คือการฝึกที่จะเห็นความคิดและอารมณ์ของตัวเองตามความเป็นจริง แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นตัวบงการการกระทำของเรา หมออยากแนะนำเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก จาก Cognitive Behavioral Therapy หรือว่า CBT นั่นคือการหยุดและตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ก่อนที่คุณน้ำจะเอ่ยปากแขวะเพื่อน หรือก่อนที่คุณสมชายจะพูดประชดลูกน้อง ลองฝึกหยุด หายใจลึกๆ สักหนึ่งลมหายใจ แล้วถามตัวเองว่า หนึ่ง ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรกันแน่ รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกกลัว รู้สึกผิดหวัง การยอมรับอารมณ์ตัวเองเป็นขั้นแรกที่สำคัญที่สุด สอง สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดออกไป มีเจตนาเพื่ออะไร เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพื่อทำร้ายเขา หรือเพื่อแก้ปัญหาจริงๆ สาม มีวิธีพูดแบบอื่นที่ดีกว่านี้ไหม การหยุดคิดเพียง สามถึงห้า วินาทีนี้ จะสร้างช่องว่างขึ้นมาระหว่างสิ่งกระตุ้น คือความรู้สึกภายใน กับปฏิกิริยา คือคำพูดทำร้าย ซึ่งช่องว่างตรงนี้เองค่ะ คือพื้นที่ของการสร้างกรรมใหม่ที่ดี
เป็นการเปลี่ยนจากปฏิกิริยาอัตโนมัติ มาเป็นการตอบสนองอย่างมีสตินั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งการฝึกให้มีช่องว่างนี้ได้สม่ำเสมอ ก็คือการฝึก Mindfulness ที่จอห์นคาบัตซิน ผู้ริเริ่มโปรแกรม MBSR Mindfulness Based Stress Reduction ได้ทำการวิจัยและเผยแพร่ไปทั่วโลกนั่นเองค่ะ การฝึกสติทำให้เราเห็นว่า ความอยากที่จะพูดแขวะหรือความกลัวที่จะพูดตรงไป มันก็เป็นเพียงความคิดและอารมณ์อย่างหนึ่ง ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามหลักอนิจจัง มันไม่ใช่ตัวเราหรือของเรา เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของมัน เมื่อเรามีสติมีปัญญา เราจะเลือกสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้สำหรับคุณน้ำแทนที่จะแขวะเพื่อน เธออาจจะเปลี่ยนไปชื่นชมเพื่อนในเรื่องอื่น หรือหันมาให้กำลังใจตัวเองสำหรับคุณสมชาย เขาต้องฝึกฝนทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ คือการบอกความต้องการหรือติชมอย่างตรงไปตรงมา แต่ให้เกียรติ ซึ่งจะสร้างความไว้วางใจในระยะยาวได้ดีกว่ามาก การแก้กรรมที่ดีที่สุด ไม่ใช่การไปทำพิธีอะไรที่ไหนเลย แต่คือการแก้กรรม คือการกระทำของเราในปัจจุบัน ทั้งกายวาจาใจด้วยสติและปัญญานี่เองค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากครับ เป็นบทสรุปที่ทรงพลังและนำไปใช้ได้จริงเลยครับ จากพฤติกรรมที่สร้างทุกข์ให้ทั้งตัวเองและคนอื่น แค่เรามีสติรู้ทัน และเลือกที่จะตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ เราก็สามารถเปลี่ยนวงจรนั้นให้กลายเป็นการสร้างความสุข และความเข้าใจให้กันและกันได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกัน ไม่ว่าจะในมุมของผู้พูดหรือมุมของผู้ฟัง อยากจะแชร์เรื่องราว หรือมีคำถาม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ อีกมากมาย วันนี้ผมและคุณหมอเปรมจิตต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ